ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment เสนอ
มาทีหลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้น้ำพึ่งและรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์พาคุณผู้ชมเดินทางข้ามด่านสิงขรหรือจุดผ่อนปรนด่านชายแดนสิงขรค่ะ ซึ่งขณะนี้ทั้งไทยและเมียนมาเองกำลังผลักดันให้เป็นจุดผ่านแดนถาวรอยู่ค่ะ โดยครั้งนี้เราได้รับอนุญาตจากรัฐบาลเมียนมาให้เข้าไปบันทึกภาพและเยี่ยมชมสถานที่สำคัญในเขตชานเมืองของหมู่บ้านมูดองเป็นกรณีพิเศษค่ะ เราขับรถชิดขวาตามกฎของพม่าไปตามถนนเล็กๆ เชื่อมต่อระหว่างชายแดนไทยพม่า ซึ่งที่นี่สภาพทั่วไปเหมือนชนบทบ้านเราค่ะ
จากด่านสิงขรนะคะ เราก็ขับรถเข้ามาที่ ฝั่งประเทศพม่าแล้วล่ะค่ะ แล้วก็นั่งรถมาอีกประมาณสักสิบกิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลายทาง ซึ่งก็คือที่นี่นะคะเขาเรียกว่าวัดเจดีย์ทองอยู่บริเวณชุมชนสะพานสามประวัติความเป็นมาของวัดนี้จะเป็นอย่างไรนั้นน้ำพึ่งว่าเราไปพูดคุยกับ เจ้าของพื้นที่ตรงนี้เลยดีกว่านะคะ ชื่อลุงเลิศค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงเลิศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงเลิศคะ
ครับ
วัดนี้ชื่อว่าวัดเจดีย์ทองนะคะ
วัดเจดีย์ทองตรงนี้มันเป็นวัดสะพานสามครับ ครับ
เป็นวัดสะพานสามนะคะอยากทราบประวัติความเป็นมาของที่นี่นะคะว่ามีความเป็นมายาวนานแค่ไหนแล้ว
ครับ ก็มาอยู่ตรงนี้มาเปิดหมู่บ้านตรงนี้ก็ทั้งหมดกันสิบแปดปีแล้วครับ
สิบแปดปีเหรอคะสิบแปดปี แล้วก็เออหมายถึงว่าสร้างพร้อมกับหมู่บ้านเลยหรือยังไงคะ
ก็สร้างพร้อมกับหมู่บ้านมาครับ
ค่ะ แล้วคุณลุงเองนี่อยู่ที่หมู่บ้านนี้หรือเปล่าคะ
ครับผมอยู่ที่หมู่บ้านสิงคอนนู่นแหละครับแต่ว่าทางรัฐบาลเขาหมอก้อนมันเป็นพื้นที่นี้เป็นที่ป้า
อืม
เป็นที่ป้าที่นี่ก็ นายพลตันช่วยให้ผมมาสร้างที่ โมดงเนาะครับ
ค่ะ
ครับมาสร้างหมู่บ้านที่โมดงเนาะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ตีนเรือนก็
อืม
พันกว่าหลังคาเรือนนะมาสร้างวัดไปตรงนี้นี่คือว่าตรงนี้เป็นที่วัดเก่าโบราณโบราณนะครับแต่มาผมก็ไม่รู้ว่าสมัยไหน
ค่ะ
คือว่า ที่นี่ตามตรงนี้เป็นที่โบสถ์เก่า
อ๋อโบสถ์เก่า
ก็เลยคำที่นี่มีอิฐมีอะไรมีรูปเทพนมอะไรต่ออะไรก็เลยว่าเราจะเก็บมาบูรณะเอาไว้ใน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 เจดีย์นี้แหละครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณลุงพา ขึ้นไปสักการะเลยดีกว่านะคะ
ครับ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 
ค่ะ ทำไมถึงเป็นเทียนสามเล่มคะเนี่ย
ครับพม่าเขาต้องจุดเทียนสามเล่มครับเขานับถือตรงศาสนาที่ว่าพุทธังธัมมังสังฆังนะครับ
อืม เวลาเราไปวัดไหนนี่ก็คือต้องใช้เทียนสามเล่ม
สามเล่มครับ
อ๋อค่ะ
วัดเจดีย์ทองเป็นวัดโบราณที่เก่าแก่และมีความสำคัญกับชาวชุมชนสะพานสามในเขตหมู่บ้านมูดองมากค่ะ แต่ไม่ได้ระบุหลักฐานไว้ค่ะว่าสร้างขึ้นในสมัยใด
ความสำคัญของวัดนี้ที่มีต่อชุมชนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
พอพอมาสร้างตรงนี้คือว่าเราคิดว่าเป็นของโบราณโบราณก็เป็นของที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมาเก็บสร้างเอาไว้
อืมแล้วชาวบ้านมา สักการะกันบ่อยไหมคะ
ครับทุกวันพระทุกแปดค่ำวันพระแปดค่ำจะมีคนมาไหว้พระกันที่นี้แล้วก็จะมาทำบุญกันที่นี่เยอะ
ค่ะแล้วเขามีประเพณีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะเวลาโอ้ถึงเวลาเรียกว่าโอ้ในช่วงของ การทำพิธีทางด้านศาสนาตรงนี้ค่ะเขาจะต้องมีพิธีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ก็ที่พม่าเขานับถือมาก็เขาจะมา พอลงไปเขาก็จะพาเออชายมาทำบุญที่นี้แล้วเอาคนมาบวชกันอะไรกันแบบนี้ครับ
ตอนนี้เพิ่งสงสัยนิดนึงว่ามีเจดีย์ใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เรามองด้านหน้าไปข้างด้านหน้าเราตรงนี้เนี่ยจะมีเจดีย์ย่อยๆนะคะเจดีย์เล็กๆอีกสององค์ตรงด้านหน้าเนี่ย
ครับ
โอ้เจดีย์เล็กเนี่ย บรรจุอะไรแล้วก็ทำไมถึงต้องมีเจดีย์เล็กด้วย
ไอ้ไอ้นี่เจดีย์เล็กนี่คือว่าเมื่อว่าในในนี้เป็นที่ เขาเขาอนุมัติให้เป็นที่ศาสนา
ค่ะ
เสร็จแล้วก็นี่ไอ้นี่เป็นของบริษัทเขามาสร้างไว้ครับ
ค่ะ
ไอ้นี่เป็นของบริษัทแล้วก็นี่ของคนเมืองไทยเขา จะอ้อยมาสร้างไว้
ค่ะ อื
แต่ใครอยากจะสร้างเองก็จะสร้างโต๊ะเองก็เขาก็ให้สร้างครับ
ม อ๋อหมายถึงว่าเจดีย์เล็กนี่คืออคนอื่นๆจะมาสร้างกันได้
ครับได้ครับ
จะมีกี่องค์ก็ได้
ได้ครับ
เพราะว่าอ๋อเป็นความเชื่อของที่พม่าหรือยังไงคะว่า
ครับเป็นความเชื่อของพม่าครับ
ว่าว่ายังไงนะคะได้ให้คุณลุงอธิบายให้ชัดเจนนิดนึงว่าทำไมถึงต้องมีเจดีย์เล็กๆเยอะแยะมากมาย
พม่าเขานี่ก็เขานับถือคือว่าได้สร้างเจดีย์นี่เป็นเป็น เอ่อคือว่าจะได้บุญที่สุดอะไรพวกนี้ครับ
อืมแล้วก็การที่มาสร้างเจดีย์องค์เล็กๆเยอะแยะมากมายในบริเวณ พุทธสถานนี่จะทำให้เขามีความสุขความเจริญอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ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 
นอกจากนี้สถาปัตยกรรมการสร้างยังเป็นศิลปะแบบพม่าและรามันหรือมอญผสมผสานกันค่ะโดยเฉพาะเจดีย์ทององค์ใหญ่ที่เห็นนี้นะคะภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าโดยรอบองค์เจดีย์ตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างนั้นยังมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆประดิษฐานรวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบสององค์ค่ะ
ลุงคะแล้วที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นเสา นะคะ แล้วก็ข้างบนนั้น บนยอดนี่เป็นเหมือนกับเป็นนกหรืออะไรคะ
ไอ้นี่เป็นเป็นเสาห้องครับคือว่าเสาห้องนี่มันหมายถึงว่าเป็นอะไรของของมอญนะของประชาติมอญเขาคนนิยมถ้าว่าสร้างเจดีย์หรือมีวัดนี่เขาจะสร้างเสาห้องนะ
อ๋อ อื
นี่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 เขาเขียนว่าความสูงเท่าไรความโตเท่าไรอะไรเท่าไรนี่นะ
ม อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ
ยี่ยี่สิบเจ็ดฟุตนี่ตรงนี้ครับ
อ๋อความสูงยี่สิบเจ็ดฟุต
ครับในความสูงของตัวนกของตัวห้อง สี่ฟุตเออสามฟุต นี่บุยีเจ้านายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้า ผู้จัดการสวนปาล์มใหญ่ครับ
อื
ครับ
มค่ะ
เดี๋ยวให้บุยีเจ้านายพาไปแนะนำสวนปาล์ม
ค่ะ ก็เห็นสวนปาล์มเนี่ยตลอดเส้นทางเลยนะคะที่เข้ามา
ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวคงต้องรบกวนหน่อยนะคะ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ตอนนี้นะคะน้ำพึ่งได้รับอนุญาตเป็นพิเศษจากร้อยเอกโจนายผู้บริหารโรงงาน พี พี ที Oil Palm ให้เข้าเยี่ยมชมโรงงานของเขาได้ค่ะโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานผลิตน้ำมันปาล์มที่สำคัญในเขตพื้นที่ชายแดนหมู่บ้านมูดองตำบลมูดองอำเภอตะนาวศรีจังหวัดมะริดค่ะระหว่างเที่ยวชมพี่ชัยซึ่งเป็นทั้งเจ้าหน้าที่และล่ามได้อธิบายให้น้ำพึ่งฟังว่าพื้นที่การปลูกปาล์มทั้งหมดของบริษัทมีถึง สองหมื่นห้าพัน ไร่ค่ะโดยมีขั้นตอนและกระบวนการผลิตเริ่มกันตั้งแต่เพาะต้นกล้าปลูกปาล์มกระเทาะเมล็ดทำการกลั่นและสกัดออกมาเป็นน้ำมันปาล์มแต่ในเบื้องต้นจะจำหน่ายไว้ใช้ภายในประเทศก่อนค่ะเนื่องจากว่ายังไม่เปิดด่านอย่างเป็นทางการโดยบริษัทมีการขยายการปลูกปาล์มกันถึงปีละประมาณ ห้าพัน ไร่เลยทีเดียวค่ะ
อยากจะพิสูจน์กลิ่นนะคะ
อยากจะพิสูจน์กลิ่นอ่ะ
นี่พี่เอามา อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็มาดม กลิ่นหอมดีอะค่ะ กลิ่นมันเหมือนกับน้ำตาลไม่ไหม้อะค่ะ หอม หอมน่ากินอะ
และด้วยความที่เมียนมายังมีทรัพยากรธรรมชาติอยู่มากนะคะสำหรับพื้นที่การปลูกปาล์มในเขตหมู่บ้านมูดองขณะนี้ ทางรัฐบาลเมียนมากำลังจัดให้เป็นหนึ่งในพื้นที่ผลิตปาล์มซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการทานินนายี will be the oil bowl of Myanmar หรือทานินนายีพื้นที่พลังงานทดแทนแห่งสหภาพเมียนมาอีกด้วยค่ะ ก่อนเดินทางกลับนะคะ น้ำผึ้งและทีมงานขอแวะมาทักทายเด็กๆและเยี่ยมชมโรงเรียนประจำหมู่บ้านมูดอง น้ำผึ้งเลยถือโอกาสนี้เอาขนมมาแจกน้องๆด้วยค่ะสำหรับโรงเรียนแห่งนี้เป็นอาคารไม้ชั้นเดียว มีนักเรียนประมาณ ห้าร้อย คนค่ะ มีครูผู้สอนอยู่ประมาณ สิบสาม คน การเรียนการสอนของที่นี่ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นประถมศึกษาค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เดินทางนะคะ กลับมาเข้าสู่ฝั่งไทยแล้วนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เรานั่งรถมาเนี่ยนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยพอเราผ่านด่านนะคะ เข้าฝั่งไทยปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นจุดหนึ่งที่เราไม่แวะมาเพื่อเอ่อมาสักการะนะคะ ก็คงจะไม่ได้ แต่จุดนี้มีความน่าสนใจอย่างไร คงจะต้องให้ทางลุงโชตินะคะ เป็นคนอธิบายให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
ครับ
คุณลุงคะ
สถานที่นี้เรียกว่าศาลเจ้าพ่อหินกองนะครับ ซึ่งศาลนี้เกิดขึ้นนับแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ครับ ซึ่งมีการกำหนดเขตแดนร่วมกันระหว่าง อังกฤษนะครับ ซึ่งมาปกครอง เป็นเจ้าอาณานิคมของพม่าอยู่นะครับ กับกรุงสยามในยุคนั้นเป็นยุคสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ มีการทำสัญญากันกำหนดเส้นทางตรงนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสันปันน้ำนะครับ ให้เป็นเส้นกั้นพรมแดนมาตั้งแต่สมัยยุคนั้นนะครับและเมื่อเมื่อมีการกำหนดลงไปตรงนั้นแล้วก็เลยเอาหินมากองเป็น
ค่ะ
boundary mark นะคือเป็นเครื่องหมายสำหรับแสดงเขตแดนนะครับ โดยเป็นหินสองกองนะครับ จากการเป็นหินสองกองเนี่ยผู้คนที่เดินทางไปมาค้าขายในยุคนั้นก็จะมีหินติดตัวมาคนละก้อนมาวางสักการะและขอพรว่าให้ไปทำมาค้าขึ้นให้ประสบความสำเร็จให้ปลอดภัยจากการเดินทางนะเพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นป่าทึบอยู่นะฮะ
และหินตรงนั้นอยู่ไหนคะ
ก็ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ก็สร้างไปจึงมีผู้มีจิตศรัทธามาสร้างเป็นศาลขึ้นมาสอง
อืม
สองหลังนะเป็นโดยหันหลังให้กันนะฮะ ชื่อดั้งเดิมนั้นคือศาลหันหลังชนกันนะฮะ เรียกว่าศาลไทยศาลพม่าศาลไทยเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะศาลพม่าจะหันหลังไปทิศตะวันตกและต่อมามีผู้ที่เห็นว่าการเรียกอย่างนั้นจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ไม่ดีจึงเปลี่ยนชื่อมันว่าศาลหันหลังพิงกันนะครับ เพื่อจะให้สองชาตินี้เกื้อกูลกันมาจนทุกวันนี้นะครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
กลับถึงฝั่งไทยบ้านของเราแล้วค่ะ และทันทีที่กลับมาถึงนะคะท่านนาอ๋อยของน้ำผึ้งก็ทำเซอร์ไพรส์มารอรับหลานสาวทันทีค่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วกลิ่นไอของความเซอร์ไพรส์
ทำไมกลับเร็วอย่างนั้นล่ะ เรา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 อย่าดึงน้ำมาเราไม่สบาย
อืม ไปถ่ายรูปแล้วเอาแล้วถ่ายรูปให้หน่อย
อ่ะแล้ว
แล้ว
กลับมาถึงนะคะท่านนาอ๋อยก็เลยให้น้ำผึ้งและทีมงานมาทานข้าวกันก่อนค่ะ ส่วนท่านนาเองขอไปทำธุระแป๊บหนึ่ง หลังจากทานกันจนอิ่มแล้วนะคะท่านนาอ๋อยก็กลับมาถึงพอดี แต่ทรงกลับมาพร้อมอะไรนั้น ต้องชมกันเองแล้วล่ะค่ะ รู้สึกเซอร์ไพรส์จริงๆ
เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์เอ๊ะ เมงเมงกะลาบา
ไม่ก็ระบาด
หายไปแป๊บเดียวกลับมาเซอร์ไพรส์เลยเหรอ ทริปนี้ท่านมาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ มาเจอก็แบบเซอร์ไพรส์ พอหายไปสักพักหนึ่งกลับมาก็แบบเซอร์ไพรส์
นี่น้ำใส่ใส่ฝาได้นิดเดียว
แล้วท่านเมื่อกี้ที่บอกว่าท่านเซอร์ไพรส์แล้วท่านจะเอ๋ท่านจะเอ๋อยู่หลังพี่ เอาอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่เห็นเราทายแก้มอ่ะ
ท่านนาอ๋อยรับสั่งว่าพวกเราทีมงานทุกคนต้องทำตัวกลมกลืนกับพี่น้องพม่าซะหน่อยค่ะ ไหนๆก็มาชายแดนทั้งที
ร้องเพลงช้าด้วยร้องเพลงช้าซ้อมมาแล้ว
อยู่ในป่า แต่คนนำพาเข้าทุ่ง
พลัด
พรากจากป่าจากฝูง
เข้ากรุงมุ่งศรีวิไล
เลือดกอง
ท่วมนองแผ่นดิน
เส
รีภาพสูญสิ้นเพื่อใคร ชีวิตสูญสิ้นแต่สลาย
สุดท้ายนะคะ หน้าตาแต่ละคนก็ผุดผ่องไปด้วยแป้งทานาคากันอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ว้า เวลาหมดลงแล้วนะคะ น้ำผึ้งและทีมงานก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แต่ทริปนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ สัปดาห์หน้าเรายังอยู่เที่ยวกันที่ประจวบคีรีขันธ์กันต่อค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอขอบคุณ โรงแรม Springfield at Sea Resort and Spa ชะอำ โทร ศูนย์ สามสองเจ็ดศูนย์ เก้าสามศูนย์ศูนย์ ศูนย์ สามสองสี่เจ็ด สาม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 